สวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เราอยู่ที่จังหวัด ลพบุรีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอภิกพุทธสวัสดีเพื่อนๆนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัด
สวัสดีค่ะ
ลพบุรีเนาะวันนี้เรามาเที่ยวที่ไหน เรามาเที่ยวเฮ้ยพริกหวาน
บ้านแม่ปาเกนหรือ
อะไรนะครับ
ไม่รู้ ผมไม่ได้
วันนี้เรามาเที่ยวที่ลพบุรีแล้วก็เราจะไป ไหว้พระด้วย
วี
ดิ ตอนนี้บรรยากาศที่นี่เป็นไงบ้างครับทุกคน ฮะ
เย้
เป็นยังไงบ้างเย็นเนาะ
ฮัลโหล
นี่เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดู โอเค
เพื่อนๆดูสิฉันลอยได้
เพื่อนๆเนาะตอนนี้ยังเช้าอยู่ตอนนี้กี่โมง7 โมงเช้า8 โมงเช้าแล้ว
เพื่อนเล็ก
เฮ้ย
ลอยได้
ต้นพริกลอยได้เหรอ
ไม่บ้าง
เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูรถข้างๆดีกว่าว่าที่นี่มันมีรถอะไรบ้างอ่ะไป อ่ะไปเร็วพุทธ นี่ตอนนี้เราพามาดูรถขนอ้อยรถแท็กเตอร์เหรอ รถแท็กเตอร์มันเป็นรถ ไถแล้วก็เป็นรถ เหมือนรถแท็กเตอร์ด้วยคันใหญ่มาก ขึ้นไม่ได้ลูกเพราะว่าเด็กๆอ่ะห้ามขึ้นเพราะว่าอะไรรู้ไหมถ้าตกลงมาไม่มีผู้ใหญ่เดี๋ยวขาหักนะ นี่รถคนอ้อยแล้วอันนี้รถอะไรเนี่ย
เดียวตาย
ใช่ นี่ที่นี่มันจะมีหมาตัวใหญ่ด้วยโอ้โห
มีรถอันเล็กด้วย
มีรถอันเล็กด้วยเหรอนี่
เด็กๆสามารถขับได้นะ
อะไรนะ
เด็กๆสามารถแท็กเตอร์อันเนี้ย
อันนี้รถแท็กเตอร์ของเด็กเหรอคันเล็ก
สามารถขับของเด็ก
อ๋อสามารถขับของเด็กได้ <laughs> อ่ะต่อไป เราไปไหนกันดีนะ เฮ้ยเฮ้ยถามเพื่อนๆดิครับเพื่อนๆตอนนี้กินข้าวหรือยัง
กินข้าวแล้ว
เพื่อนๆกินข้าวยังครับ
เรามากันตอนมืด
<laughs> เราตื่นมาตอนกี่โมง
พุดนอนยาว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 ไปถึงวันนี้
เรามาตอน
คนที่แข็งค่ะเลย
เอ้ยรองเท้าสีอะไรเนี่ย
สีชมพู
สีชมพูเหรอ
ก็ดีนะ
เออชุดพุทธเป็นยังไงบ้างเหรอเป็นสปีกิดี้เหรอเป็นอะไรพุทธสไปเดอร์แมนเหรอ
A few moments later.
เฮ้ยเป็นเอลซ่าเหรอพิก
ว้าว เช่นะ
<laughs> ก็วันนี้เราเดินทางมาที่จังหวัดลพบุรีนะเราก็จะพาทุกคนไปเที่ยววัดด้วย และอีกอย่างหนึ่งก็อยากให้ทุกคนมาดูบรรยากาศ
ถ้าหนูเดิน แบบเต้น
ที่
เดินแบบเต้นเลย
เรามาดูที่บรรยากาศที่จังหวัดลพบุรีตอนเนี้ย คือบรรยากาศดีมากและอีกอย่างหนึ่งก็คือมัน
โอ้ยรถวิวโอ้ยพ่อ
เย็นด้วยโอ้โหไม่เหมือนที่กรุงเทพเลยนะกรุงเทพมันร้อนมากเลย นะเพื่อนๆครับอ่ะตอนนี้เราก็มีหมาเฮ้ย โอ้ มีรถคันสีแดงด้วย
รถคันสีแดง ใช่แต่ ก็ขับไม่ได้
เอาละระวังระวังระวังด้วยนะตึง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  ระวังล้มนะถ้าล้มเนี่ยมันเจ็บนะโพสพริก
ไม่ล้ม
โอเค
สอง
ไปดูรถเฮ้ยตรงนี้มีรถคันใหญ่ด้วย
เอ้ย
หมา เราก็อยู่ไปอยู่ใกล้มันนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมระวังมันกัด เฮ้ย ระวังมันกัดนะ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรมา โพสมาโพสมา นี่เรามาดูตรงนี้
พ่อมีรถคันใหญ่ตรงนั้นด้วย
มีรถคันใหญ่ด้วยเหรอ
คนที่
อันนี้รถอะไรนะ นะอะไรนะคะ เฮ้ยนี่รถคันเล็กเด็กๆเนี่ยน่าจะขี่ได้หรือเปล่าไหนลองต้นพุฒลองขึ้นไปดูสิครับ ได้ไหมไหนต้นพริกขึ้นไปโอ
เราก่อนตรงนี้ก่อน
้ อ้าวแล้วขับให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ ตอนนี้เราจะไปไหนกันนะ
ไปที่ วัดหลวงพ่อ
อ๋อไปที่สวนเหรอ โอ้โห พริกขับรถเป็นได้เหรอ
เกม
พริกขับรถเป็นได้เหรอ นี่เดี๋ยวขับให้เพื่อนๆดูอันนี้มันยี่ห้ออะไรนะ มันเป็นคูโบต้า นี่เขาไว้สำหรับฉีดยาที่สวนนะมันมีถังด้วยนี่พุทธเนี่ย นี่มันมีถังด้วย นี่ ไปฉีดยาต้นทุเรียนเดี๋ยวเราไปดูต้นทุเรียนกัน
เขาเรียกว่ารถถัง
รถถังเหรอ ใช่เหรอ มันเป็นรถปลูกทุเรียนพ่นยาทุเรียน
สามารถหนูขับ
อะไรนะพริกขับได้ด้วยเหรอ
ถ้ามือหนูเจ็บหนูก็หมาขับได้
อ๋อ
เฮ้ย ก็ช่วยกันขับไง
ช่วยกันขับได้ด้วยเหรอ
นี่ใหญ่
เธอถามเพื่อนๆนะเพื่อนๆอยากซื้อขับไว้ที่บ้านไหม <laughs> แต่มันใหญ่เกินไปใช่ไหมอันนี้เป็นขับ
ขอซื้อ
ขอซื้อมันเป็นรถของผู้ใหญ่กัน
ขอ
นี่มันมีต้นนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วงด้วยโอ้โหกำลังออกดอกเลยเนี่ยสวยมากเลย
ม่วง
โอ้โหลมพัดแรงมากดูดิ อะไรนะครับ พริกบีบแต่เหรอ ปีนปีนเราจะไปไหนครับต้นพริก
เฮ้ยชนพุทธ
ต้นเฮ้ยพริกเบรกดีๆเดี๋ยวพ่อจับให้1 2 3กระโดด เดี๋ยวให้ต้นพุฒขับบ้าง แล้วพริกก็ขึ้นตรงนี้ เปลี่ยนกันขับ
พังแล้ว
ยังไม่พังครับจับดีๆนะเพื่อนๆ บอกเพื่อนๆจับดีๆด้วยตอนนี้เราจะไปเที่ยวกัน ที่ไหนดี โอ
ชนทุกอย่างในโลก
้ ชนทุกอย่างในโลกไม่ได้ โอ้บรรยากาศดีมากเลย ตอนนี้เย็นมากเลยนะครับเพื่อนๆไหนอะ
ทุกคนตา ขึ้นกันสองคนเลย
เฮ้ยขึ้นกันสองคนได้ด้วยเหรอนี่แสดงว่ารถมันเย็นมากไอ้รถมันใหญ่มาก นี่เราก็ต้องมี เพื่อนๆก็สามารถอุ้ยระวัง
ลูก แม่ขับ
เดี๋ยวเพื่อนๆก็สามารถไปข้างหลังได้ด้วยใช่ไหม
ลูกขับไปเลยลูกขับไปเลย
อะไรนะครับ
พุทธเป็นลูกพริกเป็นแม่
อ๋อ
ใช่ความตัวสูงกว่าพี่
พริกเป็นพ่อพุทธก็เป็นคุณแม่เหรอ
ใช่
เอ้ย ระวัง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 
ไม่ใช่เป็นผู้หญิงนะ
อะไรนะครับ
ชายเป็นผู้ชาย
พุทธเป็นผู้ชายพริกเป็นผู้หญิงใช่ไหมอ๋อ
คนนี้เอ้ยใครขึ้นได้ช่วย
เฮ้ย อันนี้มันคืออะไรเขาบอกว่า ข้อควรระวังเขาบอกว่าในการขึ้น อะไรนะในการขึ้นจาก ไม่ควรใช้ไม้อ๋อเขาบอกว่าห้ามใช้ไม้
ไม้อะไรอ่ะ
เขาบอกว่าไม่ให้เด็กขึ้น อ่ะพลิกลงมา
ขึ้น
นี่
พ่อโดนหนูกระโดด
กระโดดได้แล้วเฮ้ยกระโดดได้ด้วยเหรอ เด็กๆต้องเวลากระโดดต้องมีผู้ใหญ่ด้วยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม อ่ะเราไปต่อการพลิกมานี่แล้ว นี่พี่พุทธไปแล้ว
เด็กค่ะ
ใช่มา เดี๋ยวดู เขาบอกว่าเขาห้ามเล่นครับ
ทำไม
มา นี่ดูต้นพุทธเลย อะไรนะ อ่ะตอนนี้เรามาเล่นตรงนี้ต่ออะไรนะ
สอนการขึ้น
อ๋อสอนการขึ้นเหรอ เฮ้ยเด็ก แล้วทำไมพุทธขึ้นได้ พลิกขึ้นไม่ได้หนูยังตัวเล็กอยู่ใช่ไหม
ขายาวไง
ขายาวหนึ่งสองอ๊บ
ต้องขายาว
นี่พลิกขึ้นได้แล้วแต่เพื่อนๆระวังด้วยนะระวังตกนะถ้าตกมาเจ็บเลยเนี่ย
ไหวนะ
อะไรนะ
หนูเจ็บสองมือ
เฮ้ยจับสองมือเลยเหรอ
หนูเจ็บสองมือ
เอ้ย ไหนเราพุทธขึ้นให้ดูหน่อยสิ อ้าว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 ระวังด้วยนะ
อยากเอาไงวะ
อะไรนะคะ
จะไปเดแม่
อยากลงเหรอ
จะไปเดแม่
อ่า
จะไปเดแม่
เอาลงมา
จะไปเดแม่
นี่
อยากเดินเนี่ย
เอ้ย ยืนตรงนี้เหรอ
คุณหมอมคือจะไปแม่
โอเคตอนนี้เราจะบอกเพื่อนๆว่าเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าที่สวนทุเรียนหรือว่าที่วัดดีนะ
ที่วัด
ที่วัดเดี๋ยวเราเจอกันที่วัด
สวนสตรอเบอรี
เดี๋ยวคลิปนี้เราจบกันแค่นี้เราพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศที่บ้านนอกอยู่ที่จังหวัดลพบุรีกัน
่
bye bye เพื่อนๆก่อนเจอกันคลิปหน้า ฝากทุกคน อะไรนะครับ
ทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
bye bye พริก bye bye ก่อน
แล้วกด
bye bye
แชร์ให้พริกด้วยนะคะบ๊ายบายแล้วกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
bye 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 bye
กุ้งกิ้ง กดแชร์กุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ได้ไหม ขอยิงกล้องแป๊บโบ